ครับ กราบสุขสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้า ครับยี่สิบเก้า เดือนกันยาครับกับใกล้สิสิ้นปีงบประมาณแล้วครับ หนองบัวน้อยฟิชชิ่ง มาให้อาหารปลาโซนสปิว เพื่อสิให้พี่น้องนักกีฬาตกปลา เกิดความมั่นใจครับ นี่ครับขนาดเอามาให้อยู่โซนสปิวเด้ครับ ซุ่มปุ่นเพิ่นก็หาวซุ่มบั่มบึมบั่มอยู่ครับเพื่อสิให้พี่น้อง นักกีฬาตกปลาที่ที่สิเล่นสปิวครับ ให้เกิดความมั่นใจได้เลยครับว่า แถวโซนสปิวนี่ก็มีโอกาสเข้าปลา หนึ่งจุดหนึ่ง สองจุดสอง ได้คือกันครับ กับ สำหรับ มือวันที่ห้าเป็นแมตช์ เปลี่ยนแปลงจากแมตช์แสนมาเป็นแมตช์หมื่นสี่หัวครับหมื่นสี่หัวหางยาวครับหางยาวหอดเก่าครับ ครับ ในเมื่อมัน มันบ่เต็ม ครับเฮาก็ต้องมาเปิดแบบเบาๆครับ พี่น้องนักกีฬาตกปลาทุกๆท่านทุกๆทีมงานครับ ผมเป่าอ้วนรับประกันเลยว่าปลาหนองบัวน้อยแน่นครับแน่นแน่นอนครับ ครับนี่ครับผมมา ผมมาให้ อ่าโซนสปิวเด้ครับนี่นี่มองมองนี่ครับมอง มองมองเอาปลาลงนี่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 ผมถ่ายอยู่มอง ยืนอยู่มองกองอำนวยการครับออเดิร์ฟออเดิร์ฟย่อมย่อมครับออเดิร์ฟย่อมย่อมของหนองบัวน้อยครับว่ามัน มันห่าวส่ำใดครับแมตช์นี้ครับ เป็นแมตช์ที่มาล่าล่าคะแนนครับ ครับ คะแนนนี่แจกอ่าสี่หัวนี่โอ้ย ผู้ใดได้หัวหมื่นสองหัวหรือสามหัวนี่ก็ได้หกร้อยคะแนนแล้วครับ ครับส่วนรางวัลนี่ก็สิ้นปีครับ อ่าเดือนธันวาครับเฮาสิจัด แมตช์อ่า หมื่นสี่หัวไปฮอดอ่าสิ้นเดือนธันวาครับเป็นเอ่อเป็นเดือนธันวาเดือนสุดท้าย ส่วนอ่าปีปีห้าแปดเฮาก็สิจัดแบบเดียวกันนี่แหละครับจัดคล้ายๆกันแบบที่ว่าจัดสุเดือนครับ อ่าจัดสุเดือนเดี๋ยวโยนอาหารให้มันก่อนมันสิดามันสิดาเมียพอ <laughs> มันสิดาเมียพอ บัดสิว่าเมื่อกี้ตาถ่ายรูปแค่เอาเงี้ยกูกินแน่ว่าซั่น เออก็สิเอาให้กินเลยละพ่อเอ้ย อ่าใจเย็นๆนี่ ทิมเงี้ยให้ปั๊บ มึงอย่าสามารถบึมบั่มเด้อ มันสิเป็นการ ตกใจกล้องสิ ถ่ายรูปบ่ได้อ่า นี่ครับโยนลงไปซะก่อนนี่ ถือกิน ถือกินเหยื่อเพิ่นยังแตกเบิ่มบั่มเบิ่มบั่มมาโลดครับ ถือกินเหยื่อเพิ่นยังแตกเบิ่มบั่มเบิ่มบั่มมาโลด อืม นี่ครับ โยนปั๊บก็หายไปกับตา โยนอยู่ใกล้นี่แหละครับพี่น้องครับ ป่าอยู่ไกลครับ ถือกินกับบึ้มบั่มบึ้มบั่ม เอา เบิดจะโยนเงี้ยไปจักน้อย รอสักพักครับสำหรับ มองนี้เป็นสปิวดาวรุ่งอุดรดิ <laughs> มองเพิ่น ของนาบอยกับลูกไส้เพิ่น อยู่แถวนี้แหละครับ แต่ว่าผมก็เอาให้ไปสุหมองครับแต่ว่า มันหมองนี้มันทายทำง่ายผมก็มาทายทำอยู่หมองนี้แหละครับ ปุ่นเบิ่งว่าข้างนอกมันบ่อน ดีซ้ำใดครับมันบ่อนเขามาดีซ้ำใดอ่า ปลาไส้ อ่าหนึ่งจุดหนึ่งนี่ที่เป็นปลายี่สกปลาอ่านวลจันทร์เด้ครับปลาสวายปอกกับพ่อมีอยู่ อ่าปลา ตับเอ่อจระเม็ดน้อยกับเขาครับ แล้วก็สองจุดสองนี่เขาได้ทุกทุกป่าครับ แล้วก็สามจุดสามนี่รุ่นรุ่นใหญ่ ครับ แล้วปลาน้ำหนักสูงสุดนี่โอ้ผู้ใดได้ปลากินใหญ่ปลากระโห้ โอ้ยบ่แม่นธรรมดาแล้วครับ ได้แขนอูนอนไปแล้วครับ ปลาดุกกะอยู่ท้ายบ่อ <laughs> ครับ พากันมาห่าวใส่อยู่เลาะกรรมการแต่ว่าผู้ที่เอารางวัลบัดอยู่ท้ายบ่อ ครับ อย่าลืมพี่น้องครับมือวันที่ห้าเหลืออีกบ่กี่มือครับ หลังจากผมไป ซอยหนองตายมาครับซอยหนองตายมาหมามาดกติดลำกันน้ำเพิ่นแน่อยู่ ถือเตะลงไป ติดสามรางวัลเหลือสอง ครับเหลือสองรางวัลครับ นี่แหละครับให้พี่น้อง นักกีฬามั่นใจมืออื่นผมจังสิไป ทายถ้ำอยู่ฝุ่นครับอยู่กลางกลางบ่อท้ายบ่อให้เบิ่งครับช่วงนี้ครับช่วงนี้เอาอยู่ นี่ก่อนครับปุ่นทาง อาจารย์หมูพาลำชีปกบอนบอนอยู่สุมองแล้วครับ สำหรับป่าน้องบัวน้อยมันมันมันแน่นครับแน่นครับ ส่วนที่กินเบ็ดบ่กินนี่จักสีวางได้ครับผมก็ผมก็ พยายามถึงที่สุดแล้วครับ กับบ่ทันที่สุดบันไดดอก เอ่อก็ให้อาหารทุกมื้อครับ เอ่อมื้อละ แปดสิบกิโลครับแปดสิบกิโลอาหารกันนี่แหละครับ อาหาร ครับ ผู้ใดอยากได้อาหารไปให้ปลาก็ติดต่อได้ครับ ราคาเป็นกันเองครับผมกับบริการพี่น้องชาวบ่อเฮาคือกันครับ ผู้ใดอยากได้ปลาลงบ่อก็ ติดต่อได้ครับ อ๋อโอเคครับออเดอร์ออเดอร์ก้อนเม็ด ก้อนเม็ดหาไอ้สี่ สี่หมื่น ครับสี่หมื่น ครับวันที่หาที่สี่ฮอดนี่ครับ ครับให้พี่น้องนักกีฬาตกปลามาเล่นมาม่วนนำกันหลายๆครับ ผมรับประกันว่าได้อัดปลาแน่นอนแล้วครับ โอเคนะครับ มื้ออื่นเบิง เบิงต่อครับมื้อวันที่สามสิบมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าตอนเช้าครับ ตอนเช้าประมาณแปดโมงแล้วครับ ปลาหลายอยู่แล้วล่ะครับ โอเคครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ